EP 1.5 หลังจากที่ฉันนั้นไปตามเพื่อนสนิท ฉันนั้นไม่อยากจะเชื่อสายตาว่า เขานั้นกลับมากับเพื่อนคนอื่น นี่คือใครเหรอ เพื่อนคนใหม่นะ โปรดรอตอนต่อไป ตอนต่อไปคือ EP 1.9 เพื่อนคนนั้นทิ้งเราไปแล้วเหรอ ช่างมัน นี่เธอสนใจเข้ากลุ่มเราไหม สนใจ จบถาวร มาต่อแล้วครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมานาน มาต่อ EP 3 แล้ว ในขณะที่เล่น 99 วัน ออกฟาร์มเหนื่อยและกลับแคมป์ดีกว่า ใช่ ผมขอจบ EP 3 เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมต้องทำเรื่องใหม่